สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันหยุดนะครับ
สวัสดีครับทุกคนเลยนะครับ
โอเค เมนูวันหยุดวันนี้นะครับ วันนี้เมนูแรกที่จะทำนะครับ แกงคั่วสับปะรดใส่หอยแมลงภู่นะครับ แล้ววันนี้อย่าขำกันนะครับ ใส่ชุดลำลองนะ แต่ดันเสลอใส่ไทยด้วย พอดีเพิ่งไปเจอมา เริ่มเลยแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมกระทะทองเหลืองไม่ใช่กระทะทองแดง ขัดด้วยน้ำมะขามเปียกเงาแวบ โอเค แกงคั่วหอยแมลงภู่ใส่สับปะรดเนี่ยเรามีสับปะรดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้สับปะรดหนึ่งลูกเลยนะ ซอยไปแล้ว ซอยแล้วก็บีบน้ำน้ำมันออกหน่อยนะ คือบีบบีบบีบให้มีความนุ่มหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสับปะรดพันธุ์ห้วยมุ่น ก็จะมีความเปรี้ยวๆหวานๆอยู่ในนี้นะครับ เมนูนี้ต้องอิงพริกแกงแดงภาคกลางนะครับ และสิ่งที่ต้องเสริมไปเนี่ยนั่นก็คือน้องกระชาย กระชายนี่ประมาณสักผมใช้สักสามช้อนเลยนะ ใส่เยอะหน่อยหอมดี โขลกก่อนเลยครับอ่ะบึ้มล้างให้สะอาดซอยแล้วก็โขลก เมนูที่สองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวุฒิชัยหรือแม่ผมเนี่ยเขาชอบมากนั่นคือไข่ลูกสะใภ้เพราะเรามีซอสมะขามสามรสไปอยู่แล้วทำโคตรง่ายคุณทำติดครัวบ้างนะ ชีวิตเราจะง่ายขึ้นมากๆเลย เอาละแหลกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นลงได้เลย วันนี้เราจะแกงรสไม่จัดนะครับ เอาความเป็นนุ่มนวลพริกแกงแดงนะครับ ประมาณไม่ถึงไม่ถึงขีดอ่ะ อ่าโขลกรวมกันไปเลย ในเครื่องแกงนี่มีกะปิแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่สั่งซื้อหอมแดงแล้วเนี่ย คุณได้สินค้าตรงปกหรือไม่ตรงปก ซื้อจากเพจพี่ศักดา พี่ศักดาได้อยู่ชัยภูมินะครับแล้วทีเนี้ยสินค้าที่ผมได้มาเนี่ยมันสวยงามน่าบอกต่อนะครับ ก็เลยบอกต่อกันนะครับ แต่ถ้าเกิดพวกคุณสั่งไปแล้วเนี่ย ถ้าหากใครได้สินค้าไม่ตรงปกเนี่ย inbox หาผมด้วยนะ ผมจะได้ทราบข้อมูลนะครับ มันเหมือนกับเราการันตีด้วยไงว่าเออเราได้สินค้าที่ดี เพราะฉะนั้นถึงบอกต่อแล้วก็อยากให้ทุกคนได้สินค้าดีๆเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดใครได้สินค้าของพี่ศักดาไม่ตรงปก แจ้งผมด้วยนะ <laughs> ผมจะได้ไปเฉ่งเขาหน่อย <laughs> เอาละนี่เรียบร้อย โอเค น้ำมันน้องหมูอีกสักหน่อยหนึ่ง การใช้กะทิกล่องหรือกะทิขวดเนี่ย มันจะแตกมันยากกว่ากะทิสดนะ เริ่มเลยแล้วกัน อ่า อ่าลงเลย อืม น้ำนิดนึงล้างครก ใช้ทั้งทีก็ใช้ให้หมดใช่ปะ ไม่ได้งกหรอก <laughs> น้ำล้างครกมันมีเสน่ห์นั่นแหละ ว่าไปสั้น หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน ถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม ผัดเลยครับ อ่าตอนนี้ใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนะ ไม่ต้องแรงมากนะครับ ทีนี้ก็เตรียมได้เลยกับตัวนี้นะครับกะทิกล่องเอาฉลากออกด้วยเห็นป่ะงานสปอนไม่เข้าเอาฉลากออกเฉยเลย ผัดคู่กันได้เลยครับ ใส่ตัวนี้เพื่อป้องกันพริกแกงไหม้นะครับผัดได้เลยจ้า ผัดให้เครื่องแกงหอมแล้วก็ให้กระชายของเราสุกหอมนะครับเมนูนี้ทำไม่ยากบางคนก็บอกว่าเป็นอาหารโบราณโบราณที่ไหนล่ะทำวันนี้ <laughs> อาหารวันนี้ดีกว่าตอนนี้คือไม่ต้องรีบร้อนอะไรเลยใจเย็นๆกับมันนะครับเป็นการคั่วเครื่องแกงของเราที่จริงการคั่วสับปะรดเนี่ยคุณจะใส่หอยแมลงภู่ก็ได้ถ้าหากว่าคุณไม่กินหอยแมลงภู่คุณก็ใช้หมูสามชั้นได้คือกัน เอาละเอาละกลิ่นเริ่มมาอืมใช้ได้เลยงานนี้ผมจะปรุงน้ำแกงให้ได้ก่อนนะถ้าหากว่า พริกแกงของเราสุกหอมแล้ว เติมน้ำล้างครกบึ้ม และเติมกะทิให้ได้หนึ่งเอ่อห้าร้อยมิลลิลิตรอ่ะห้าร้อยพอโอเค ปรุงน้ำแกงก่อนเลยนะครับเพราะว่าหอยสามโลร้อยเนี่ยหอยแมงภู่เนี่ยหอยมีความสุกอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นน่ะเหลือน้ำแกงอย่างเดียวถ้าเกิดทำน้ำแกงให้รสชาติที่เราชอบแล้วเนี่ยก็ง่ายเลยทีนี้แล้วก็ระหว่างนี้นะจ๊ะนี่ครับสับปะรดห้วยมุ่นรสชาติก็จะมีความเปรี้ยวๆหวานๆไม่ใช่ไม่ใช่หวานฉ่ำนะ อืมเนี่ยอย่างเงี้ยอร่อยเพราะฉะนั้นบีบๆคั้นๆก็จะหน่อยนะครับให้สับปะรดนุ่มตัวลงนะครับ เวลาเคี้ยวจะได้เคี้ยวง่ายๆนี่คือการปรุงน้ำแกงแล้วนะไม่ได้ไม่ได้วันนี้วันนี้อยากหล่อเฉยขำตัวเองแต่งตัวลำลองแต่ว่าใส่ใจ <laughs> บ้านไหนก็ทำกัน ฝากวุฒิชัยไว้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอน้ำแกงเดือดอ่ะลุยจริงๆเธอนะ
คุณสุภาพช่ำเฉลิมกำลังรับชม
เธอรู้เต็มอก
คุณน้อย
ยายจึงมาเพ้อพก โกหกหน้า
คุณจอยจ๊อบ
ตา มาแล้วครับ
คุณพลไพศาลแบตเตอรี่กำลังรับชม
อ่าสวัสดีครับพี่พลพี่พลไพศาล <laughs> สวัสดีครับสวัสดีอาเจ้ด้วยนะครับอาเจ้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวแวะไปเที่ยวหานะครับกระชับรสชาติด้วยผงปรุงรสสักหนึ่งช้อนชาพอ
คุณ
นะครับ
น่าอร่อยนะคะ
ทีนี้นะครับความเค็มมาจากน้ำปลาใช้ inner ในการทำอาหารนะคุณประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งก่อน
อัน กำลังรับชม
ทีนี้จะต้องชิมก่อนว่าความเปรี้ยวความหวานนะของสับปะรดมันออกมาหรือยังชิมแบง
เอก
น้ำพริกแกงหอมแต่ความเค็มน้อยความเปรี้ยวน้อยความหวานน้อย เราก็ต้องใช้น้ำสับปะรดให้เป็นประโยชน์นะครับนิดหนึ่งอ่ะนิดหนึ่งปรุงนะจ๊ะ ส่วนความเค็มนี่
สวัสดี
เกลือป่นนะครับอ่าทีนี้สักหน่อยหนึ่ง แกงกะทิใส่ได้ อ่าครึ่งช้อนชาความเปรี้ยวความหวานเมื่อกี้นี้ใส่น้ำสับปะรดไปแล้วหนาปรุงน้ำแกงให้ได้ก่อนรับรองเพราะหอยมันสุกแล้วคุณในเมื่อความเปรี้ยวนะครับความเปรี้ยวกับความหวานไม่พอเนี่ยเราก็ต้องเติมนี่น้ำตาล
คุณ
ซื้อกันยังมั่งย่างนี่น้ำตาลดอกมะพร้าวของคุณแม่จีเพ็กนะจ๊ะสีนวลสวยมากกลิ่นหอมสุดๆใช้แค่นี้พอหนึ่งช้อนเกาหลีนะ
นุช สลา
อ่าลงไปลูกจะเหนียวอย่าเหนียวอย่าเหนียว ส่วนความเปรี้ยวสักนิดหนึ่งนะครับในเมื่อมะขามที่เราคั้นไว้หมดแล้วซื้อสำรองไว้ก็คือจะซื้อของไร่ทิพย์นะครับ เอาไว้ใช้งานอ่า
ชม คุณอารมณ์
งานนี้ปรุงน้ำแกงให้ได้ก่อนนะคุณนะอ่าที่คุณลัคนา
คุณลัคนาทาสี
นั่นโอเคเลยเนื้อแกงเนี่ยเอาไปใส่สับปะรดไปนะมันจะมีความข้นข้นหนึบหนึบอ่ะอ่าใบมะกรูดนะจ๊ะใส่เลยเนี่ย
คุณชน คุณแหม่มโพแดงใส่เสื้อแดง
ใส่ชุดลำลองอะใส่เนคไทโอ้
คุณ คุณนิสากร
แต่งแต่งตัวภาษาอะไรเนี่ย
คุณปลายฝนต้นหนาว แกงกับพ่อครัวใครเด็ดกว่ากัน
มันก็ต้องดูเรื่องอะไร <laughs> หนูชิมหน่อยที่ว่าความเผ็ดความเปรี้ยวความหวานความเค็มเป็นจังไหนถ้า perfect ก็จะใส่หอยเลยนะ รับประกันภัยชีวิตสักฉบับไหมครับ
พอดีครับ
นี่น้องหอยน้องหอยมาแล้วนะครับน้ำแกงได้แล้วคุณน้ำแกงได้แล้วลงหอยแล้วนะ
สีเลิศ
อ่า
คุณนงนุช
อ่าเสร็จแล้วถ้าน้ำแกงของเราเรียบร้อยดีแล้วเนี่ยอร่อยโดนใจปุ๊บเนี่ยทีเนี้ยลงหอยพอลงหอยเสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สได้เลยไม่งั้นเดี๋ยวหอยมันจะหดหดแล้วหอยจะเหนียว
คุณ สวัสดีครับคุณป้าจิตใจ
จัดจานสิจ้ารออะไรเพราะเสร็จแล้วจ้านี่อวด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 
คุณ
portion นี้ถ้วยเปแบบนี้คิดถ้วยละห้าสิบบาทคนว่าแพงไหม <laughs> จริงๆอะโอ้โห ไม่ได้ต้นทุนเลย <laughs> เพราะฉะนั้นต้องถ่ายรูปนะครับ
ปีดา
โอ้โห นี่เห็นปะ
คุณ
นี่แหละคุณ
ปลายฝนต้นหนาวน่าทานค่ะ
เมนูง่ายๆสไตล์เรา